โอเค คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Switch Axe สาย Rapid Morph กันนะครับผม เริ่มแรกเราจะมาดูที่ Switch Skill กันก่อน Switch Skill ผมจะใช้ตัวที่เป็น default ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่นพวกไอ้ forward slash อย่างเงี้ย ก็ใช้แบบค่าที่มันตั้งต้นมา finishing discharge ก็ใช้อันเดิม invisible gambit อันนี้ต้องใช้อันเดิมครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปใช้ soaring wyvern blade มันจะต้องบอกว่า มันไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้เท่าไหร่ Soaring Wyvern Blade กับสายเนี้ยสาย Rapid Morph เนี่ย ควรจะใช้ท่า Invisible Gambit มากกว่า เพราะว่า Invisible Gambit เนี่ย เวลาเราใช้ตัวเราจะอยู่ในสภาวะ Super Armor มันสามารถที่จะใช้กันเสียงหรือว่าใช้ในการที่จะแบบต่อต้านการโจมตีของ monster ได้ด้วย แต่ว่าเลือดของเราก็ยังลดอยู่นะ โอเค ก็คือ เราก็ใช้ default ไปทั้งหมดนี่แหละครับ สายเนี้ยเราสามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย Switch Skill คือไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับ ใช้ตัวที่เป็น default โอเค เราจะมาเริ่มที่ ตั้ง training option ก่อน เอาตำแหน่งหัวมาอยู่ตรง low แล้วก็ y bug เป็น infinite โอเคครับ เริ่มแรกเลยที่สำคัญคือ start มาเนี่ย เราจะต้องเก็บเกจให้เต็มก่อน ให้เกิดก็เรียกว่าสภาวะ amp state คือพอเราอยู่ในสภาวะ amp state เนี่ย การโจมตีทุกรูปแบบของเราไม่ว่าจะขวานหรือการโจมตีด้วยดาบ เราจะได้ tick damage tick damage เนี่ยจะมีความแรงอยู่ที่ motion value อยู่ที่ 10 หน่วยด้วยกัน โอเค ก็คือ combo ง่ายๆเลย สลับเป็นโหมดดาบแล้วก็กดวงกลม2ที ไม่ใช่วงกลม2ทีสิ ต้องบอกว่า A 2ที ต้องขออภัยด้วยคือผมติดมาจาก Play 4นะ <laughs> ก็คือ สลับดาบเข้ามากด A 2ที ก็คือเกจดาบก็จะเต็มแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ไอตัว Fire Fire ไม่ได้ใช้น้ำยา Power Fire เนี่ย พวกน้ำยาอื่นอ่ะ มันจะใช้ combo เนี้ยแล้วติด Amp State ทันทีใช่แต่กรณีของ Power Fire เนี่ย มันจะต้องกดมากกว่านี้ ต่อให้เราได้ buff Power Axe จากท่า Power เปิด Power Mode อ่ะเราก็ยังต้องเก็บเกจนานอยู่ดีนะใช่ โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดู อาจจะนึกภาพไม่ออก ผมจะเปลี่ยนเป็นขวานน้ำยา Power Fire อ่ะผมจะเปิด Power Mode ก่อนนะ อ่ะเปิดขึ้นมาแล้ว Power Axe Mode เนี่ยของภาคเนี้ย นอกจากจะเพิ่ม part เพิ่มความแรงเพิ่มความแรงของ Part Breaker แล้ว มันยังจะเพิ่ม มันยังช่วยให้เราเก็บเกจได้เก็บเกจดาบได้เร็วขึ้นอีกด้วยใช่ แต่ว่าไอ้ Power Fire เนี่ยด้วยความที่มันเก็บเกจนานอยู่แล้วอ่ะคือต่อให้เปิด Power Axe Mode ขึ้นมา มันก็เร็วขึ้นมาแค่นิดเดียวฮะเดี๋ยวดู เนี่ย ชุดหนึ่งแล้วได้ประมาณ 30% โอ้ฟันไม่โดนขออภัยด้วย คอมโบวงกลม2ทีเนี่ย ก็ยังถือว่าช้าอยู่นะ กว่าจะเต็มก็ใช้เวลาค่อนข้าง สักพักหนึ่งเลย และด้วยแพทเนี้ย อาวุธมันตันที่แล6ใช่ไหม และอาวุธแล6ณตอนเนี้ยดีที่สุดเลยคืออาวุธของนากาฮูก้า ปัจจุบันก็เลยเราก็เลยต้องใช้อาวุธชิ้นนี้ไปก่อนนากาฮูก้าไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวรอ patch เข้าสักประมาณปลายเดือนเนี้ย patch 2.0 ก็จะเพิ่มไอ้ตัว ก็จะเพิ่มมอน DLC เข้ามาแล้วก็เพิ่มเนื้อเรื่อง ใส่เข้ามาในส่วนหนึ่งอีก แต่ยังไม่ complete นะ จะไป complete จริงๆคือ DLC ตัวที่2ที่คาดว่าผมว่าน่าจะมาประมาณมิถุนากรกฎานะ โอเค จะเข้าเรื่องเลยแล้วกันเพราะว่า ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป โอเค เรามาเริ่มสตาร์ทใหม่แต่ต้นก็คือเก็บ เกจดาบให้เต็มเพื่อให้เกิดสภาวะ Amp State มา อึกกลม2ที เต็มละเห็นไหม สภาวะ Amp State อ่ะเวลาเราโจมตีเนี่ย จะเกิด tick damage ขึ้นมาเดี๋ยวดูนะ เนี่ย tick damage ขึ้นมา32หน่วยที่ขึ้นมาตะเกีย ซึ่งไอตัว Amp State เนี่ยก็ถือว่าเป็น damage หลักของสาย Rapid Morph ด้วยเช่นกัน โอเค อันนี้คราวนี้เราจะมาดู combo หลักที่เราจะใช้ทำ damage กัน เดี๋ยวมาดูกันฮะ เข้าโหมดดาบ วงกลม1ทีแล้วกด ZR ถ้าม็อบ double slash ตัวเนี้ยที่มันควง2ทีนะครับ ถือว่าเป็นท่า DPS หลักของสายนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่นะ เนี่ยเห็นไหม ชุดหนึ่งทำ damage ได้ 1,108 เนี่ย แล้วเวลามอนที่กำลังล้มอยู่เนี่ยเราสามารถใช้ combo เนี้ยติดต่อได้2ครั้ง ก็เท่ากับว่าเราสามารถทำ damage ได้ 2,000 กว่าใช่ และในจังหวะที่แบบเราใช้ combo ตะแกะไป2ชุดใช่ไหมเราก็สลับเป็นโหมดดาบ แล้วก็แทงด้วย Zero Sum เพื่อปิดอีกทีหนึ่ง เวลาเราแทง Zero ถ้า Zero Sum Discharge เนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่มอนกำลังลุกขึ้นมาพอดีใช่ damage ก็จะพุ่งขึ้นมาอีกโอเคเดี๋ยวผมจะ เอาใหม่นะ
ぐのは得意です。
รับมีดก่อน เก็บ end state โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอให้ตัว damage มันหายไปก่อนโอเคขึ้นมา มา ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยชุดหนึ่งเต็มๆจะได้ damage เท่านี้ 3,280 กว่า แล้วก็ติดพิษด้วยเห็นไหม เนี่ย monster ก็จะติดพิษด้วย ง่ายๆครับ combo แค่นี้เอง วน loop อยู่แค่นี้เองครับ ใช้ท่าไอ้ ดับม็อบ double slash อะเป็นท่าหลัก ส่วนชุดเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู หัวใจหลักของชุดนี้เลยคือตัวหัวอามาดอนเนี่ยหัวอามาดอนจะให้ skill Rapid Morph 2แล้วก็ให้ slot level 2 2ช่อง ใช่ คือถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีสร้อยแบบผมเนี่ยสร้อย Weakness Exploit 2เนี่ย ก็ใช้หัวอามาดอนเสื้อลิโมบราแขนลาทารอสกางเกงสปีโอ รองเท้าลาจังอะไรแบบนี้ไปก่อนก็ได้ แต่นี่คือแบบชุดที่ค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งแล้วแต่ยังไม่สุด ผมต้องการสร้อย Weakness Exploit แล้วก็ข้างล่างเป็นพวก Attack Boost หรือว่า Critical Eye อะไรเงี้ยใช่ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะ น่าจะใช้เวลานานอยู่กว่าจะสุ่มได้คือมันแล้วแต่ดวงเลยครับ คือบางทีนะต่อให้คุณแบบ มาเล่นที่หลังเขาอะแต่คุณดวงดีคุณอาจจะแบบ เทพไปเลยก็ได้ชุดของคุณเทพไปก่อนชาวบ้านเขาเลยก็ได้คือสุดท้ายมันก็อยู่ที่ดวงฮะโอเค ก็ต่อไปก็จะเป็นการเล่นโชว์ให้ดูละโอเคครับเดี๋ยวก็จะประมาณนี้แหละมาไปดูกันเลยครับ
一歩前進です。
何かが来ます。必ず借ります。音も大活躍ね。気をつけて。何かが来ます。逃がしません。はい。いい調子、絶対にやり遂げます。やる気が出てきました。
依頼完了です。ああ、はあ、私のお供は最高ね。移動しましたね。今のうち。言うことを聞いて。これでおしまい。展開できます。今こそ好機です。やったー。